ข่าวดีแชร์ได้
แบ่งปันความสุข ชื่นใจกว่าน้ำดื่มก็น้ำใจที่มอบให้ สิ่งเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่สไปเดอร์แมน อาชีพเช็ดกระจกบนตึกสูง ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เห็นท่าจะใช้กับคลิปนี้ไม่ได้ซะแล้ว เพราะอากาศบ้านเราร้อนตับแลบ แสงแดดที่กระทบกระจก ยิ่งสะท้อนความร้อนแรงเท่าทวีคูณ บวกกับอากาศร้อนๆอย่างที่เห็น แถมชีวิตต้องฝากไว้กับเชือกสลิงที่ขึงไม่กี่เส้น จะหิวกระหายก็ต้องอดทน
เบียร์น้ำกินก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ย ร้อน เอาอีกว่า
แก้ว
เออ โอ้โห ร้อนนะเอาแก้วใหญ่ไปเลย
ครับผม
กินเยอะๆ
ขอบคุณครับ
มันร้อน
ผมเช็ดยากอะครับมันแห้งไว
ทำมานานยัง
แต่สองปีแล้วนะครับ
ก็คือไม่กลัวเลยเหรอ
เจ้าของห้องเห็นอากาศร้อนจัด รีบหยิบน้ำให้กินไปหนึ่งแก้ว ถามว่าพอไหม ตอบเลยว่าไม่ เลยเปลี่ยนเป็นแก้วไซส์ใหญ่กว่าเดิม แค่น้ำแก้วเดียว แต่น้ำใจที่มอบให้ยิ่งใหญ่ บอกเลยว่าเป็นเครื่องดื่มที่ตีมูลค่าไม่ได้ คลิปสร้างสรรค์จรรโลงใจแบบนี้ เอามาแบ่งปันได้ เรายินดีช่วยแชร์ เพื่อให้คุณเดินหน้าสร้างความดีต่อไป